สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้อง มาอัปเดตล่าสุดนะพี่น้อง หลังจากห่างหายไม่มีคลิปลงมา โอ้ เกือบครึ่งเดือนแล้วพี่น้อง ครึ่งเดือนครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายฟอร์ด 5000 ให้ดูนะพี่น้อง ฟอร์ด 5000 หรือ 77 ตัวเต็มครับ ผมก็เห็นพี่น้องถามหาหลายท่านอยู่นะครับ รถไปทางไหนครับ รถได้เดือนหน้าก็จะเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะพี่น้อง รถ 3 ปีเต็มครับ แต่ว่าทำงานปีละ 2 ครั้งครับ ไถนาประมาณสัก 2 วันครับ ไถนาครับ ไถนาตัวเองครับ 12-13 ไร่ครับ ไถ 2 วันกับไถไร่ตัวเองเช่าอีก 2 วันครับ ทำงานปีละ 4-5 วันครับ แต่ว่าจะเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะพี่น้อง ก็ถามหาหลายท่านอยู่นะครับ รถไปไหนครับ รถยังอยู่นะพี่น้อง ยังไม่ขายนะครับ ยังไม่ได้ขายนะพี่น้อง ราคาก็เห็นพี่น้องทักเข้ามาถามซื้อหลายท่านอยู่นะครับนะพี่น้อง แต่ว่าราคาไม่ได้กันครับ ถ้าราคาได้กันผมจะไปเอา 6640 นะพี่น้อง เป็นเพลาเดียวครับ ก็ถ้าขายได้นะพี่น้อง ราคาก็ไม่ได้กันครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะพี่น้อง ซื้อมาได้จะเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะพี่น้อง แบตเตอรี่เสื่อมแล้วครับ เอาไปชาร์จไฟมาก็มาสตาร์ทก็ไฟยังอ่อนอยู่นะครับ นี่ครับผมเห็นถามเข้ามาในเพจอยู่นะครับ ว่า กระบอกช่วยยกติดตรงไหนครับ นี่ครับติดตรงนี้ครับ จะเป็นน็อตนะพี่น้อง ผมซื้อมา 5,200 นะพี่น้อง อยู่ใต้เบาะนะพี่น้อง ใต้เบาะใต้ control ครับ นี่ครับกระบอกช่วยยกติดตัวนี้ครับ เห็นถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับ ก็เป็นน็อตที่เราซื้อมาจากร้านต่างหากนะพี่น้อง ไม่ใช่น็อตที่เขาแถมมานะครับน็อตตัวนี้ครับ ซื้อมาครับ ตัวละไม่แพงนะพี่น้อง ซื้อมาติดกับไอ้กระบอกช่วยยกครับ กระบอกช่วยยกก็ตอนผมซื้อมาใหม่ๆก็ 5,200นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะไม่ได้นะพี่น้อง 5,200ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็น 5,500นะครับ ซื้อมาตั้งแต่ในเพจครับ นี่ครับ ขัน เขาจะแถมแท่นมาด้วยนะพี่น้อง กระบอกช่วยยกตัวนี้ครับ นี่พี่น้อง เขาจะแถมแท่นตัวนี้มาด้วยครับ นี่ครับ แท่นแล้วก็เราก็มาติดตั้ง ใส่กับตัวนี้ครับ ก็ต่อสายเข้าไปด้านข้างฝั่งนู้นครับ 5,200ครับผมซื้อมาครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นในเพจน่าจะเป็น 5,500แล้วนะครับ สภาพรถครับ ถ้าได้อยู่ประมาณ 24มั้งครับ น่าจะได้กันอยู่นะครับ ถ้าผมขายได้ประมาณ 24 ครับ ผมจะไปเอา 6640 นะพี่น้อง ถ้าท่านไหนกำลังมองหารถหน้าฝนนะพี่น้อง ผมการันตีครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไฮดรอลิกดีครับ ถ้าท่านไหนอยากได้นะครับ ลดราคาเบาๆครับ ปัญหาก็ไม่มีนะครับ ใช้งานปีละ 2 ครั้งครับ หน้าฝนก็จอดยาวครับ ตั้งแต่พฤษภานู่นแหละครับ จนถึงเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง ยาวๆไปเลยครับ เกือบครึ่งปีแล้วครับ จอดมาครับ ก็ถามหาหลายท่านอยู่นะครับ รถคันนี้ก็อยู่ในคลิปนะครับ การทำงานครับ ก็จอดอยู่ในโรงรถนะพี่น้อง ก็จอดกระบะด้วย จอดรถไถไปด้วยครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณหลายๆท่านนะครับ ที่ยังไม่ลืมกันนะครับ ที่ถามหาว่ารถไปทางไหน รถขายหรือยัง ก็ยังอยู่ครับ ก็นี่แหละครับ ท่านไหนกำลังมองหารถหน้าฝนครับ ซื้อเลยครับ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ซื้อหน้าฝนตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นดีครับ รถแต่ละคันนะพี่น้อง รถหน้าฝนราคาถูกกว่าหน้าแล้งเยอะนะพี่น้อง เดี๋ยวตุลามาก็ขึ้นแล้วนะครับ ราคาครับ คนก็ปลูกอ้อยครับ ก็ท่านไหนกำลังมองหาก็ผมแนะนำครับ ให้ซื้อหน้าฝนนะครับ ให้ไปดูที่หน้างานด้วยนะครับ รถครับ รถมือสองครับ ว่าเครื่องดีเกียร์ดีไหม ไฮดรอลิกดีไหม นี่แหละครับ ยังไม่ขายครับ ยังอยู่ครับ ฟอร์ด 77 5000 ครับ ขนาด 77 แรงม้านะพี่น้อง อยู่ในเล่มทะเบียนครับ เขียนไว้อย่างนั้นครับ รถเก่านอกครับ เดิมทีรถคันนี้เป็นรถเก่านอกครับ 18 ปีครับ ที่อยู่กับเจ้าของมาครับ เจ้าของเดิมครับ มาอยู่กับผมได้ เดือนหน้าก็เข้าสู่ปีที่ 3 ครับ เป็นรถ 21 ปีครับ ที่มาอยู่ประเทศเรานะครับ ประเทศไทยครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปนี้ครับ